เบรก โอ้ ล้อตัดเลย
เย็ดเด้อ
เบรกล้อตายเลยเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ อี พี ทำรถทำรถอะไร
ถูกผี
ปลุกผีหนูแดงวันนี้จะมาปลุกผีเราได้ของเล่นมาใหม่พี่ยิ้มได้สั่งของมาจาก Shopee อีกแล้วรอบนี้ Shopee จริงเว้ย
การที่จะเป็นรถ drift อ่ะ
มันต้องมี
มันจะต้องมีเบรกมือ
ถูกต้องครับผมมันจะต้องมีเบรกมือนี่
ฉะนั้นเราจึงต้องเบรกมือธรรมดามันไปไม่ได้
โอ้โหแม่งดึงเบรกมือแม่งสายตึงป
มันไม่หนึบ อ่า
ล่อยปุ๊บสายก็จะหย่อนพอดีรถออกตัวไม่ได้ยิ้มก็เลยสั่งซื้อมาใหม่
เออ เบรกมือไฮดรอลิก
เย็ด
นี่ อย่างโก้
อันนี้เป็นเบรกมือที่เขาใช้กับในสนามแข่งจริงๆนี่หว่า
เออ
สั่งซื้อมาจาก Shopee
โอ้โห อย่างเท่อะบอกเลย
อืม นี่มีน้ำมีน้ำเป็นไงอันนี้มีอยากใส่กระปุกน้ำมัน
พันห้าเอง
จริงอ่ะ
เออ
ไม่ถูกว่ะ
ยังถูกอ่ะเป็นเบรกมือธรรมดาก็ได้เป็นเบรกมือ
แพงกว่านี้เลย
drift ก็ได้เนี่ย
เออ
อันนี้ก็เปิดไปปุ๊บก็เป็นเบรกมือ drift แล้ว
ก็เบรกมือนี้นี่
อ่าดึงปล่อยดึงปล่อยอ่า
โยกได้ แต่ถ้าถ้าเราต้องการล็อกรถไว้แล้วก็นี่แล้วก็สับสวิตช์
ใช่
สับมันไว้
อ่าก็ล็อกแล้วนะ
ล็อก
เดี๋ยวซื้อมาใส่คาริเบียนอีกอีกคนละอัน
เออเนี่ยพอเวลาเราอยู่ในป่าอะเราจอดแล้วก็งึบ
ใช่
แล้วเราก็ล็อกไว้
ดึงล็อกไว้ อย่างเฟี้ยว
นี่แค่นี้รถก็ไม่ไหลลงเขาแล้วแต่วันเนี้ยของผีสิงเขาเดี๋ยวใส่ผีสิงก่อน
อ่า รถ drift มันต้องมีเบรกมือ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
มอนสเตอร์
อ๋อโอ้โห ไปทำเลยมัว
เฟี้ยวมากลุย
มัวแต่โม้เดี๋ยวไปหาตำแหน่งที่วางก่อน
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม
ตรงนี้ไหม
เอองั้นดีกว่า
ตรงนี้ไหมเวลาเราเบรกเราก็งั้นงั้นงั้น
ใช่ใช่ ท่านะเออทีนี้แหละเอ้ยโหเหี้ยดูเป็นซิ่งขึ้นมาทันทีเลยเว้ย
เอาไงดีวะ นี่แค่เทียบนะ
ดูเป็นรถซิ่งขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
นี่แค่เทียบนะ
เออ
ยังไม่ได้ใส่จริงนะ
ดูดิ
เออว่ะ
โอ้อย่างเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับตรงนี้
เฮ้ยแต่เนี่ย อ๋อมันปรับ
ปรับตรงนี้เป็นแนวตั้งได้ด้วยเออเพราะว่ารถดิฟอ่ะ
นี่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  ปรับ มันต้องอยู่แนวตั้ง
มือก็จะต้องตั้งเว้ย
เออว่ะเดี๋ยวก็ตรงนี้
เอาลื้อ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 
ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเราจะไม่ใช้เบรกหลังแล้ว
ไม่ใช้ไม่ใช้เบรกตีนไปเบรกหลังเราจะไม่ใช้
ใช่รถคันนี้จะเหลือเบรกเนี้ยจะเหลือแค่เบรกหน้า
เออเบรกที่เท้าจะเบรกที่หน้าอย่างเดียว
เพราะว่าอันนี้จะใช้เป็นเบรกหลัง
นี่
นี่
ไอ้เหี้ยขับไม่ได้แน่นอนดูทรงแล้ว
เบรกนี่ตัวหัวทิ่มตุ่นสะบัดคลัตช์หลุดเกียร์หลุด
เบรกฉบัดค่าเฉียเกียร์หลุด
ไปมัวแต่โมโอเคครับไปเริ่มลุย
ลุยครับ อ้าว ตัวนี้ โอ้แจ๋วหลุดแล้ว
ครับ
ง่ายชิบหายเลยเอาไปทำตามมาได้นะครับน้องๆเดี๋ยวบอกทีละขั้นตอนเลยเนี่ย
อืม ก็ถอดสายเดิมทิ้งไป
ง่ายมากตัดทิ้งแม่งทั้งหมด เฮ้ยอย่างโก้อ่ะ
เอางี้เหรอ
ดูดิดูดิทุกคน
เฮ้ยตำแหน่งเขามีพอดีเลยว่ะ
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะพี่ลองนั่งพี่ลองนั่งทำซีรีระดิดิฟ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 อาการออกอาการออกดิฟ
อ้าวมันอะไรดูใกล้มือไป
ใกล้มือไปเหรอ
ถ้าคันนี้มันจะต้องอยู่อย่างนี้
ไหน
มันต้องอยู่ชิดชิดเกียร์หน่อย
พี่ไปกลับมันให้ตั้งมาก่อนดิ
เออว่ะ
เออมาลื้อนี่ให้มันตั้งก่อนดีกว่า
งานเยอะจริง
อ้าวมันต้องทำตั้งก่อนทำตั้งก่อน
งานดัดแปลง
เออมันตั้งได้นะน้องๆก็เฮียเลยเป็นกลายเป็นน็อตอ่ะเอาล่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ดีนะ
งัด งัดโป๊กกิ๊บหาย <laughs> กลายเป็นลวด ไม่หายหรอก
นี่ครับนี่นี่นี่แกะ
นี่ไง มันมีสามรูนี่ไงหนึ่งสองสาม
เออ ไม่ใช่เว้ยต้องกลับต้องหงายนี้ขึ้นที่ต้องถอดนี้
หงายเลยเหรอ
เออต้องต้องหงายขึ้นมันจะได้เป็นตั้งเลย
เหรอ
เออเชื่อดิโอ้โหเส้นทางวงการนี้ผมเดินมาแล้ว
สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
เอออย่าก็
แค่นี้
ยังเกิดเป็นไงโอ้โหตั้งเนี่ยมันจะตั้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ
เออโอ้โหโคตรเท่ไอ้สัตว์
<laughs> เหมือนรถลิฟต์เลย
แม่งนักดิฟเลยแหละเพราะว่ารถดิฟขับเบรกมือมันจะตั้งๆไง
ใช่มันมันนอนไม่ได้มันจะต้องตั้งสู้มือไว้
เอ อ โอ้แม่งเท่โอ้พันห้าแม่งเล่นอะไรก็ได้ เออเอองั้นอ่ะงั้นอ่ะ อ่าแต่งนิดนึงแต่งนิดนึงเออ
อ่า
เย้โด ใส่ไป
รอเลย
เออโถบอกแล้ว
เฮ้ยมันตั้งในสามระดับนี้ก็ได้
เออแค่เป็นฉากอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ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 
โอเคโอเค
ประมาณเนี้ยเนี่ยรูเนี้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 ยเออ
โอ โอเค อืมไป
เสร็จแล้วดูดูเป็นไงเป็นไง
เป็นไง เป็นไงโอ้
นี่เอ้ยแล้วแล้วเวลาดึงเอ้ยแต่แต่เวลาถ้าถ้าจริงๆอ่ะมันจะไม่มันจะไม่ขนาดนี้เออมันจะแบบประมาณนี้ประมาณนี้เออ
มันมันตึง มันแข็งอืม มันจะแข็งเลย
อ่ะไหนลองตั้งลองตั้ง
นี่ไง
เฮียดอนี่เดี๋ยวให้น้องๆดูนะครับ
นี่ไง
น้องๆดูนะครับนี่เป็นไง
โอ้โหภาษาสี่ก็ได้ด้วยงั้น
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
งั้น
เอาตรงๆเอาตรงๆ
เนี่ยวะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเกะกะไปป่ะ
เกะกะในเวลาสับสองอ่ะ
เหรอขยับมาอีกดิขยับมาอีกดิ
เดี๋ยวลองทำก่อนนะ
กิกกี้ศักนานาต้องมาถามหาตัวเนี่ย
ว่าตัวเหี้ยขนาดที่มันทำวงการเสีย
<laughs> เสียประกันดิฟ
อ่ะมีน็อตยึดให้ตัวหนึ่งไหม
เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เนี่ยครับน้องๆอุ้ยใส่น้องได้ตัวแล้วอ่ะเฮ้ยเฮียจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่เกียร์สองติดว่ะ
สองติดเหรอขยับมาอีกดิขยับมาอีก
เอารูนี้รูหนึ่งละได้ละรูหนึ่ง
อืม
ของมันอ่ะเป็นไง
นั่นแหละจะได้ไม่เกะกะเกียร์เดี๋ยวหลง
นั่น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  เฮ้ยได้มุมนี้เลย
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวก็ทำให้มันนอนไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งก็ได้
เออได้
เดี๋ยวยิงก่อนเลยเราได้แล้วหนึ่งรูเดี๋ยวเราเอารูนั้นเป็นเอารูนี้เป็นหลัก
เอารูไหนอ่ะ อ๋อ
มันเห็นไหมมันมีรูหลักมองไม่เห็นแล้ว
ไหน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  โอเคประมาณนี้
เดี๋ยวดูตอนเสร็จเลยเดี๋ยววัดแล้วเจาะก่อน
เออเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนไปดึงเบรกกันหน้าบ้านเลย
เย้โไอ้คันนี้มันทำง่ายนะมันทำอะไรก็ได้นะ
เออจัดไป
ต้องค่อยๆอือหือ ไงฮะ ใส่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยว่ะ
แน่นปากอ่ะ
อืมดูดิเดี๋ยวเอาขามาใส่กัน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตัดไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินระบบน้ำมันข้างล่าง
ตัดอันนี้ทิ้งเดินระบบน้ำมันเสร็จแล้ว
ใช่เห็นแล้ว
โอ้ง่ายไปเลย
ง่ายง่ายง่าย
ทำใส่เบี้ยนบ้างดีกว่าเอาล่ะครับเรียบร้อยถอดมาทิ้งมาแล้วอันนี้ของเก่า
ของเก่า ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยเอาเชือกมันไว้โยนทิ้งไป
อย่างทุเรศ ดูนะครับดูความทุเรศทิ้งไป
นี่ดีกว่า
นี่ของใหม่เรา
เป็นไง อ่านนานนานนานอ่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 าน เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เดี๋ยว นี่สวยงาม
เดี๋ยวทำระบบข้างล่างดีกว่า
เออ
มาข้างบนเสร็จแล้วแน่นอึบเลยอ่ะ
ปึกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเวลาได้น้ำมันอ่ะ
โยกโยกให้น้องๆดูหน่อย
นี่ไงโยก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 เดี๋ยวไปหาผงน้ำมันก่อนนะ
น็อตสองตัวเองเนี่ยดู เดี๋ยวอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ ไปใกล้สำเร็จเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับรถดริฟคันแดงสนามยังไม่ได้เลยใครมีร้านมันบอกทีว่าใครเป็นลูกเจ้าของร้านมันลูกเจ้าของร้านข้าวอ่ะพี่มาวิ่งที่บ้านผมหน่อยกูไปโปรโมทร้านข้าวร้านมันให้ด้วยเอารถไปวิ่งโอ้โหหาทีเฮ้ยหาไม่ได้เลย
จะไม่มีเลยวะ
อ่าโอเคไปเรื่องร้านมันเดี๋ยวค่อยว่ากันทำต่อดีกว่าให้มันจบนี่ของที่ลงมานี่คันนี้ไม่ใช่น้อยแล้วนะโอเคครับ
สปอนเซอร์เยอะอยู่
โอ้สปอนเซอร์น้ำมันนี่ไม่ขาดสายเลยพี่กมลภูไฮโดรซินนี่สปอนเซอร์หลักเลย
อ่า อ่า
โอเคโอเค
เฮ้ย
ไปไปไป
อ่าเข้าไปดูเลยใช่ไหม
นี่ไงตัวต่อ
ไปสับแยกอ่ะ
เจอนี่ไง
เออนั่นแหละ
นี่นี่นี่
กล้องเข้าไป
มานี่เดี๋ยวจอยตรงนี้จอยตรงสามแยก ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เอาแป๊บมาใส่ตรงนี้แทนตรงนี้แทนตรงนี้เลยได้เลยแต่ต้องไปซื้อแป๊บทองแดงก่อน
ใช่ ตรงนั้นก็บีบบีบพับไปเลย
อ่าอันนี้ก็มีพับไปเลย
อืม บีบพับไปเลยเพราะมันมาจากข้างหน้า
ใช่ใช่ส่วนอันนี้ก็
เราก็ไม่ไม่ต้องใช้แล้ว
ไปที่ล้อใช่ถูกต้อง
เอออ้าวหรือ
จับงูมาเหรอ ได้แล้ว
เอามา
เดี๋ยวออกรูไหนดีวะ
อุปกรณ์ครบใส่ไปก่อนดิ
ไม่ยาวไหมเปล่าไม่รู้สามเมตร
ก็เดี๋ยวไปตัดใต้ท้องไงผมมีอะไรจะบอก
ว่า
ประตูแม่งเปิดไม่ได้แล้ว
อ๋อเปิดทางนี้
เฮีย เปิดข้างในเปิดไม่ได้แล้ว
จริงป่ะ
จริงเพราะผมเขี่ยเม็ดเฮียนี่
อ้าวทำไมต้นตีนงั้นอ่ะ
<laughs> ผมนึกว่าเม็ดมันล็อกผมก็เลยไปเขี่ยล็อกจริงเลยไอ้ต้องรื้อฝาผนัง ไม่ออกหรอกกรมันล็อกอยู่แต่ต้องถอดถอดผนังออกแล้วก็
หาเรื่องจริงๆ เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์สองข้างแม่งเลย
เออเป็นรถสองประตู
เออ
เออร้อยไป นั่นแหละนั่นแหละนี่นี่มันก็จะโผล่มั้งล่ะนี่ เออพอดีเลยอะ
มา
โย่
เดี๋ยวไล่เก็บสายหน่อยเอาลงมาหน่อยยังไง
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยเป๊ะเลย ตัดเลยครับ
อ่าอันนี้ก็เข้ารูปเลยนะ
สุดยอดอ่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องเอาเบาะมาวางด้วยไง
โอ้โหไม่ต้องหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเบาะวัยรุ่นเมกันเรายังไม่ได้ทำเลยใครอยากดูบ้างวัยรุ่นเมกันอ่ะ แจ๋ว แม่รถคันนี้มันทำง่ายว่ะอะไรก็ได้ว่ะทุกคนคงถามนะที่คันนี้แม่งทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีใช่ไหม
ทำทีละหน่อย
เออ
ไม่ว่างอืม
มันเป็นรถของเล่นครับมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆก็คือไม่ต้องรีบค่อยๆทำไปมีตังค์ก็ทำไม่มีตังค์ก็ยังไม่ทำ
เอาละโอ้ปั๊มรอยปั๊มรอย
อ่า เออเดี๋ยวปั๊มรอยตรงนี้โอเคประกอบเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่าทำอะไรไปได้บ้าง น้ำมันหมดแล้วมั้งเรียบร้อยเลยวันอาจารย์เล่น เรียบร้อยนี่ ดู โอ้โหไหนลองโยกนี้ตึงไหม
เออ อ่านอ่านอ่าน
โคตรแข็งเลยอ่ะ
แข็งมาก
อ่าแล้วแบตหมดแล้ว
หรือไม่หรือไม่จะต้องอาจจะต้องตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยระยะตรงนี้น่าจะเท่กว่า
หรอแต่อันนี้ก็โอเคอยู่
เฮ้ย ใส่นี่ได้ไหมอ่ะใส่แป๊บยาวๆหน่อยดิแป๊บยาวมาสวมดิ
ได้ ต่อได้เหรอ
เออต่อด้านตรงนี้ดิ
อ๋อ
เออด้านมาดูตรงนี้
ให้มันยาวๆอ่ะแต่ตอนนี้ให้มันติดก่อน
เออ มันไม่ติดแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วไงเดือดร้อนอีกแล้ว
เธอน่ารักเกินไปทำให้ใจพี่ต้องเดือดร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขับสิบล้อเหรอ แล้วมึงเอาแก
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
วันนี้มันแกนโชว์กู
เดี๋ยวหลงไงดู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 
อ้าว โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่
ดับเลย
เออโห
เพราะด้ามมันยาวไงมีกำลังไงมีกำลัง
เออมันมีแรง มีแรง
ไปลองกันเลยดีกว่าเอาเร็ว
อ่ะ
ไปไปเร็ว
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ก่อนเลย
เดี๋ยว ช่าง
ก็เจ๋งอ่ะ
เราอยู่น้ำ เป็นไงฮะ
เอาถ่ายถ่ายแล้วหลังนี่ถ่ายแล้วหลังนี่
เบรก โอ้โห ร้อนตัดเลย
เจ้า
เบรกร้อนตายเลยเนี่ย
คุณเบรกหนึบจัดหนึบจริงหนึบจริง
เฮ้ยเบรกดีเพราะว่ามันมันมีน้ำต่อไง
เออ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย
โอ้ย
สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยระวังลงคลอง ใจหายวับเลย อย่างแค่ เฮ้ยระวังลงหลุม
มา
ระวังลงสะลงบ่อ
ดูรถด้วยนะ
เออ วิ่งมาวิ่งไป
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย
ขับรถแบบเฉียบพลัน
ไปเล่นท่าไหนก็ได้เหรอ
เท่จริงเลยร้องอ่ะร้อง
มาดิมาดิมันต้องดึงเบรกมือก่อนเลี้ยวใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไปโอ้โหมันต้องเลี้ยวนิดนึงแล้วดึงเบรกเออ
ได้
ต้องส่งนิดนึงส่งนิดนึง โอ้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวขับแบบโดนัทสามร้อยหกสิบเลย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเขาจะแรงไปไหนวะ
อ๋อแล้วใช้เบรกมือ
นี่พ่อเบรกมือ
ใช้เบรกมือหมดเลย
ใช่ บริการได้แล้ว
ระวังรถระวังรถ ไม่มิดอ่ะไม่มิด
กูหลบรถก่อนนะ
เออ
อย่าไปดิ้นข้างๆพ่อเลย
ดีนะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไม่ครบรอบอ่ะ
ฮะ
ไม่ครบรอบ
โอ้โหมันไม่มีพื้นที่
ยังไงมันครบรอบดิ
มันไม่มีพื้นที่มันไม่มีพื้นที่อ่ะ
ไม่ต้อง มันมันไม่ใช่สนามแข่งไง
ใช่
ถ้าเป็นสนามแข่งเราก็กล้าไงใช่ป่ะ
มันมีลานกว้างๆอ่ะเราก็กล้าเล่น
เออ อ่ะถือว่าพร้อมแล้วถือว่าพร้อม
กูอยากได้มากเลยตอนเนี้ยลานมันกับลานข้าวเปลือกอ่ะใครก็ได้
เออ ถือว่าพร้อมแล้ว
จัดการให้หน่อยเถอะ
เฮ้ยเบรกมือดึงแน่นดีนะหนึบดีนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ระบบเบรกดึงนี่อยู่หมดแล้ว
อืม
โอเควันนี้มาทำให้ดูแค่นี้
<laughs>
ดูว่าทำเบรกมือแล้วแม่งดริฟขนาดไหนตอนนี้เวลาวิ่งไปพอดึงเบรกปุ๊บหมุนพวงมาลัยหน่อยเดี๋ยวแม่งกลับตูดเลยตูดแม่งกลับเลย
ใช่ กลับด้านเลย
โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็มาดูว่าหนูแดงเนี่ยเมื่อไรมันจะได้วิ่งรออยู่เนี่ยใครมีลานมันลานข้าวเปลือกหาให้หน่อยเหอะละแวกเนี้ยเมืองกาญราชลีได้นครปฐมยิ่งดีใหญ่
อ่า เออ
นะขอไปวิ่งสักรอบนึงเถอะอยากรู้ว่ามันจะวิ่งได้ขนาดไหนทุกวันนี้พร้อมมากพร้อมพร้อมอยากจะทำโปรเจกต์อื่นต่อไปแล้วไปวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่า ไป